โกราเต้
เรียกมารับนี่ไอ้จำจับจึงมองเลย
จอกกู
มาเด้
เอ้รุ่ง
ราโก้กำใจเราอยู่ทำเนาะ จดเราบ้านไปรวด
โอ้ย จระเข้ฟาดหาง จระเข้ฟาดหางครับนี่ดูเซียนนะ
จดบ้านไปรวดเรียงใหม่ครับเจ้าตะลุงบอลใหม่
โลกไตโลกเฮ่เฮ่ไปคลาย
เดี๋ยวจะฟาวเลยจะฟาว จับฟาวเลย
หงัง
อ้าวติดติดติด
3 บาท
ติดติด ติดไหม
เอาไว้นี่ไว้นี่
นี่
มันเจี๊ยบแต่มัน
ไว้นี่ไว้เราใจเด้อไว้เรา
ยอดเอาไปนี่เบรกเลย
เออเบะเอา
เออเว้ยนะ
นี่วันนี้เอาเบรก
เออเอา
เบรกออนเลยดื้อ
เออ เอาทุนไว้ก่อน
เรื่องยิงยัวตัวนี้
เออไม่เกี่ยว
เกี่ยวกี่บาท
ไม่เกี่ยว
เอากี่ปรับเยอะเลย
เออแล้วเด้งไปอาบเซ่ลูกกี่ตังคุย
ไอ้ กินในกระเซียนใช่ป่ะ
ว่า
ว้าอยากบูว้า อยากไปก็ตั้งใจเลยว้า
โอกาส
เดี๋ยวเขาเธอจะได้ มานำดมยีหอ
แต่บ้านนี่ต้องตุ้งมวยตัวนี้เปียกบาน
นี่ตุ้มมวยมีไว้หรอก็ตุ้มไปแต่
เต็มเฮ้ยนึง
นี่ตุ้มมวยนี่ เบียบโอ้บัตรตังค์กี่ใครจ้ะมันนำมันในตอนนี้ ว้านี่มันเจ็บเองนี่ทำพลาดเลย
แวะเบียร์กับแม่ไป พอเอาเบียร์3 ขวดไป
สี่ขวด
ลังนึง
ว้ายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไหนไว้นะ
มาตีนี่มาตีนี่
บานเจ็บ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 ว่าเจ็บของว่า
เจ็บไหมดูดิติดติดอยู่
เต้
ฮะ
โอ้สบายเลยว่าบ้านปรำดมเลย ไว้นะไว้นะ
โอ้เสียยอดจรอกแล้วนะครับเมื่อกี้
นี่วันนี้
ไปเว้ย
วันนี้เบรก
เอ้ยแหวนนี้
เบรกมันมัดเลยไปเบรกเอาไป
แหวนนี้
หน่วยวันนี้วันนี้บานโยนเอาเลย
เออ
ว้ายเจ็บเลยบานมือ
บานหลักกลุ่มนี้เลยมันกี่วะเฮ้ยอยู่ตางตางมู
ตั้งแน่
เฮ้
เรื่องมาตังได้เปรียบอันใบดมได้บันบุญดม
เฮ้ตางซองแล้ว
ก็ตั้งในบุญดมนี่เรื่องว่าเนี่ยมาดมเรื่องตังผมได้ถูก เรื่องมาตังไอ้อยู่ต่าง ว้า ว้าเจ็บมาเลยว้าฟลุกฟลุกไอ้น้ำเฮ้ยเจิงเกิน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 
วันเอาเกินได้ก็มา
เด้ ยุติธรรมมาตังของ
ว้า
มีมืดมีมืดเออ
อย่าไปกบบ้านมันเลย
ไว้เดี๋ยวตึกเจ้า
ว้าเจ็บเลยได้ บัดเจ้าบันเลยอยู่เลย
ว่ะเอว
ไปจับคลุนเลิกไว้นะ เลิก
เป้า
จับคลุนเลิก
ครับมาดูเซียน ครับ จระเข้ฟาดหางนะฮะตอนนี้
55
เจ้า เปียกบาน
เซียนรุ่นดึกดำบรรพ์นะฮะนี่ หมดสิทธิ์แล้ว
อ้าวไว้ไว้ไว้
เดี๋ยวไปอยู่บ้านเถอะกรมกู
เออไว้เลยตัวนปีรี เล็กมวยหลักเรือน เพชรยอดไปธนบาท กรอกน้ำใส่ถุง
จักตะปุก
ទៅអ៊ូអត់
โอ้
ចុះមើលជេ
ว่า
เปียกห้องเปียกนี่
เล็กตึกเลยเอาไว้คุย
ไว้กบไว้เลิกมันเออ
มันเกี่ยว
เกี่ยวไว้บ้านไว้กุกไว้เลิก
ก็มีราโอ้ยเนาะไอ้ตัวยาบ้านเล็กตึกเคยปั้นเจ้า
เอ๊ะเล็กตึกไว้บ้านไว้เลิกมันเล็กตึกเจริญไว้มาเนาะ
ลูกพี่เองเอิญงวยด้วยลูกพี่เปิ้ลเลย
នឹងធ្វើមក
เอาหน้าเอาเนื้อวัวมาย่างไว้
โอ้ยเหี้ยไป
มีเมดมีเมด
นี่ไอ้นี่เลยกระเลยกบเลย
เอาไว้มีเสียงเทมไง
บ้านตัว
ไว้มีเสียงเทม
ก็จะเทมเว้ย
เทมมาดมมันเนาะ
เตก็เทมเว้ย
ไว้คอเนาะ
เต
เยี่ยเยี่ยเยี่ยทำตัวตะลุงเลย
เบียกเงี้ยเบียกเงี้ยตัวใจตียืด
ตอนนี้เสียยอดกำลังนำเขานะ
เจตนา
เสียนกับเสียน
សស
จรอกกรึบ
ว้าทุน
มีเมด
มีมด
กบ
อึ๊บ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยลิจะมันไปลิงเต้นไหนยังมันละมันไงเด้อ
นี่เจ็บบานยู
เงยไปเลยมันรู้หรอนะ
ยูนะสมตังบานถอยนะชายแล้วตัวขอ
เลยมีอะไรจะลอง
นี่ก็เราอยู่ไปที่
เกินเลยตู้เกินเลย
ปลอกโอ้ระบาดเลย
พอ
ไว้กบอันเด้อไว้เลิกมัน
หมดทิศโอ้ยมาตุ้นเลยครู
นี่หมกกล้องนะครับ
มีครูนะครูมีประเค
โอ้ประเค
ครูเกษียณเฮ้ย
ประเคติวดา
บ้าเจ้าครูมาไหนครู
เอ้ยกำ
พลึบ
นู่
จูนตีนว่ะ
ได้หนึ่งฮะ เอาให้แตก
ไอ้เว้ยไม่เซ็งเจ้าเออเจ้า
จับขลัง
แล้วแต่ว่าไม่เซ็งเจ้า
ทำไมมั้งว้าดึกเลยเนี่ยเล็กเขาว้าแพง
เองอ่ะแบบนี้เองด้วย
យកសក់យាងមកហើយ
ฮะตะเบ็ดเลย
ទៅអ៊ូទៅយក
เจโน่เจ็บบานเจริญเนาะ
ที่บอยวิ่งมัดตะปูกวะ
ก็เลิกใด
ปูกระใบ
มีตะปู
ไม่ได้เลิกใดเริ่มเลยเริ่มเลยเริ่มมือเริ่มมือได้กี่ถ่ายรูปเริ่ม
สูง
เริ่ม
บรรยากาศยามเย็น
ดูลายครับดูลาย
ว่าเกินเส้นลงทำเม็ด
ไม่เอา
เอ๊ะ
เล่นเกม
บอมยังมีตุกดิด
นี่มี
ไม่
เริ่มได้ก็
อ๋อทำไมคิดทำไม
ตอนนี้
บิดเลิกบิดเลิก
เออเอาแต่ไหนนะ
จรอกเอา
พี่บอลชายนะพี่บอลโจรนะไว้แบก
เบรกไว้เบรก
ว่าจะน่าเว้ยจะน่าเว้ย
ไว้เบรกบ้านมัดเลย
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยจะเส้นแล้วไม่ไหวเส้นเส้นเส้น
โอ้ยแบกทำไมเฮ้ย
เฮ้ย
แตก
แตกครับ
นี่
แตกครับ
แน่นอน
แตกครับแตก
เด้
โอ้ยเส้น
แตกครับแตกแตก
เด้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  เนี่ยฮอนด้าเราเคยเลย
โอ้โห
เด้เด้เด้
ตามไปนะ
เก็บไว้เนาะเก็บไว้เนาะ เก็บไว้จ้า
แตกครับแตก
ไว้ไว้
โกงเอ้ยโกงเอ้ย
มันโกงเต้
โกง
เส้นเนาะตรอ
โกงวิ่ง เด้อนี่เด้อเอา
เฮ้ย
เละ หมด
แตกเลยครับ
บ่มัดลีเสียบาทเนาะหรือมันหวยบานไหน
ทำปรำเรียน
นี่เริ่มใหม่กันนะ
โอ้ยเนาะซื้อ
นี่จะพูดเนาะ
เริ่มใหม่
โอ้ย
ตรอลูกสวายเนาะ
โอ้ย
นี่ดูหน้าไว้ครับ คนใส่หมวกครับ ปากดีเหลือเกิน
ว้าว้าไม่เอ้ยเดี๋ยวมึงว้า
อันนี้ปรำดมกันนะเนี่ยปรำ
ดมนี่เนาะ
ตุกบัต
เจอเจอเจอเสาโกงเอ๊ะ
โอ้ยตะเส้นโบราณ
ไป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 จะได้ไหม
โอ้ เซียนครับเซียนเซียน
มันหนักมันเส้นบาท
เซียนรุ่น
ฟังทั้งปีบาท
ดึกดำบรรพ์ครับ
คนเกเล่นโกงครับ
โกงใช่ไหม
ข้ามเส้นหมดเลยครับ
เมื่อกี้โกงใช่ไหมครับ
เมื่อเรียนม.1 เคลียร์30อยู่เนี่ยยอมใจเองก็เส้น
มวยแต่เองชุดเลย
ครับ เซียนรุ่นไดโนเสาร์ครับครองโลกตอนนั้น
โอ้โห
เฮ้ย
โอ้ยเด้อปรำดม
กองบูนตรอย
ปรำดม
เอาไว้บูนอะไรต่างๆหน่วย
คนนี้ได้มันเรานี่ ตัวคิดตัวเองตัวเองหลักฐานตัวเล่นไปปรำดมไหม
เมียราเวลายอเอง
ก็เล่นไปปรำดมนี่ตามตะบาด แล้วไปปรำดมไหม
เสียอูก็มานะครับดูดิฮะ เสียอู
ได้เลย อย่า
จุบตีนั้น
จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บด้วย
ดูตราได้อยู่ ตอนเตียงได้หรือ เตียงชื่อไว้วะ ไว้ที่ผมมักเลย
ซุ่มขาด้วยซุ่มขาด้วย
ซุ่มขาเขาเจ๊ซุ่มขาเกิน
ไปพาเช้า
กล่องโจรนี่ กล่องโจรเลยนี่
นี่ดูเกินเส้นบอกเด้อ
เม็ดนกรอยมาเนี่ยได้จำจะตะปู เลยเส้น
เทนะการโยนตังเนี่ย
เย้
ต้องเทไปข้างหน้าก่อนนะ เนี่ยเท
อย่างเดียว
เทไปข้างหน้าให้มันหย่อน
อย่างนี้ตึงมันได้หรอ
เทตกน้ำหมด
นี่ไปดูเด้อ
เทคนิคครับเทคนิค คอยดูครับ
มาเลยโจ้เลยมายอมเจียว
มันจะไปข้างหน้าเลยครับ
บ้าเจ้ามันบ้าอะไรชัดแน่
เทมาโจ้เลยมาอย่างเจียวว่ะ เฮ้ยตัวดำ ปุ่นไหนตัวอยู่
ว้าย
เสี่ยยอด
ตามมั้ง
ว้าย เต็มโรงแรมเต็มเราวิ่งเลย เยี่ยมโจ้คนลงจ้าหน่อยพี่
เนี่ยยอดชั่วเลยชอบโกงไอ้ยอดชั่ว
ว้า ว้าเบียร์ก็ช่วยจริงวิ่งมันเลยไป
อ๋อไอ้เจ๊
ตัวปีดมเนี่ยอะไร
ไอ้เจ๊ต้มคิ้วซะหน่อย
เดี๋ยวจะพอหน่อยเอฟเครียด
โอ้ยวะ
ใกล้ชั่วโมงเลย
หากินพวกเราเนี่ยมันใจค่าตัวสักคนเลย
ค่าตัวคนละ 2 บาท
เฮ้ยไม่ใช่
หมอนี่เกินเลย
โอ้ยนะโอ้ไอ้จะกินอะไรวะเจิงเจิง
ว้า
อ่าน
ไม่
เข้าแล้วครับ
เกินเต้เกินเต้
ไปแต่แหวนนี่
แหวนนี่
นี่
แหวนนี่นี่
นี่ แหวนนี่กับบ้านนะ
เออ
เฮ้ยใจวิ่งเนี่ยไหนไปปั๊บลูก
ว้าตัวลัง
เอ้บอตุกเนี่ยเลือดอะไรกับบอตุเชื่อ
ว้าได้เลย
ไอ้บ้านใบดมไว้หนึ่งมีพอง
เออไอ้ยูมีอะไรก็ได้ไปจูน เปียกองชั่วตางเลย
เอาอีก 3 บาท
ไปไหนนะ
ไปขอเบียร์แม่ไปหน่อย บอกขอให้เอา
โอ้สได้ยังไงวะ เยอะนะ
นี่ ไว้เรา
เอ๊ะ
เออเรียกไว้หน่ะเต้า
เอ๊ะเอาชายโยนหน่วยกบใหม่ ปี
โอ้ย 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 โอ้ย
นี่เจ๊
ใช่เลย
โอ้ยเลย กูบักยืนเลย
หายบินเลย
ไม่ยอมแพ้ยอมเฮ้ย ไทยมันจะเคยยก
ไอ้หนึ่งชก
ยอม
น้องช็อก
ยอมตะเปียกยอมโอ้เฮ้ยยอมเฮ้ย
เสี่ยยอดบอกว่ายอมนะครับ
ยอมแล้วมันก็ชนะ
นี่ใส่
โอ้ย
อ๋อ
เกินเกินเกิน
เข้าหมดเลย
เอาเว้ย เตะไอ้ยอด
เข้าเต็มหลุมเลยฮะ
เกินเกิน
เกินหน้ามือเนี่ย
เกินเกิน
เตะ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 
เต็มหลุมเลยครับ
เกินเกินเกิน
เอาไอ้เนี่ยกูจะได้หลักฐานถ่ายไว้จืดเป็น โอ้ยยอมเลยโอ้เกินโก้โก้เอามือ
ไปตรงนี้เหรอ
ว้าโก้จนเป็น
เกินเส้นเลยเว้ย
โกงโอ้โกง
โอ้จรอกจรอก
เจอลำใบกิโล
คงใบตาเลย
ใบตาของใบมาลำดมนี่
กันยนตาม
ยอดลงปากหลุมเลยปากเลยครับ เข้าปากหลุมเลยฮะเต็มหลุมเลย
เพราะเราต้องเพลงเลย
เตะไม่มืดนี่ไม่มืดเออ
ไว้นะ
พวกอะไรของมีมือเอาเองเอามี มันมีมาเลย
เรา
เตะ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 
โอ้โหเว้ย
เสี่ยยอดหมดสิทธิ์แล้วครับ ตอนนี้เหลือกี่บาท เหลือ 3 บาทฮะ
โอ้ตัวเนื้อ ตื้อเลย ว้ามาดู
มือนี่
โอ้แจกินเฮ้ยเส้นเส้น
มือจะรับเป็นเลย
โอ้ยไปแล้วไปแล้วเนาะ
นาที เอาไปเลยเอา
นี่ใบเอ้ยเท่าติด
มาตีตรงกับมัน
ว้าเล่นให้
ได้อยู่
มันนำมันเลยเด้อ
โอ้ใครจะลงไปแต่ตม
ว่ามือโกงโกงโกงคือทำไมป้าทำเสียหาหกเสวยวันป้าทำเบี้ยวิ่งวะเนาะ
80
ป้าทำเบี้ยวิ่งวะ
ใส่ติง
ว่ามันนุ่งเด้อ
ใส่ติ่งอะไรแล้วเนี่ย
ว่ามันนุ่งเนาะ
ติม
ใส่ติ่ง
แฟนโหน่งไอ้แฟนโหน่ง
เดินไป ลดน้ำหนัก
ลิโอ เบียร์3 ขวด เอ็งชื่ออะไรชื่อลิโอไม่ใช่เหรอ
โอ้ย
นี่โอ้ยอันนี้
ว่าแรงเต้าตัวเดียว
โอ้โหไอ้ตุ้นเลย แค่สบายมากเลย
เอาเบียร์กับแม่ป่ะ
หมอกกล้องครับหมอกกล้อง
บอกเขาไปเอาแบบนึงไปได้ไหม สวยสวยทำผมสวยโอ้
เดี๋ยวดูดิ
กล้องไปแล้วกล้อง
โอ้ยโอ้ย
เก็บเตะเคยได้จึงเตะได้จึงทำไม ห้ามโกงแค่3 บาทห้ามโกง
ค่ะ
ครับลงมาทำไมทุบเลย นะบ้ามจูเลยแล้วแต่ เฮ้ย เมื่อกี้ไปกลงเด้ออะไรโกงรีบเราวิ่งมาเลย
เปิดดูได้ครับ
ครับไปดูได้ใครโกง โชว์เด็ดวีดีโอเด็ด
เออ
โอ้ยมือมันจะเอาจับได้
โจเลยโจเลยโจเลย
จับได้เด้อ
<laughs>
มาลงอยู่
ก็บอกหนังเดยน้อยเจ็บไว้
โคตรไว้แต่จับได้ครับ
อีเดี๋ยวแกเนี่ยไปดิ
เ
เอาไว้เลยว่ะทีเดียว
แต่คุณเจโชว์เลยไอ้
เฮ้ย อย่างงั้นครับ มีเซียนรุ่นไดโนเสาร์ครองโลกครับนั่น
มี
หมดครับ
มีว่างนาย
มีนาย
มีน้ำเปรี้ยวเปล่าโจมึงจีเนาะ
ครับรอบสองก็จบไปนะครับ รอบสองก็ได้เสียเปียกเหมือนเดิมครับ
ไม่
เซียนจ้าแล้ววันนี้
เสียเปียกครองแชมป์แล้วครับเนี่ย
สมบูรณ์ครับ
เพิ่น โอ้
โอเคตางสั้นในบุญดมสั้นในบุญดม ฮะ เมียน
อ๋อเบรกเมียน
เบรกมุกประมาณเต้
ไป
เดี๋ยวอะไรยศ
โอ้รีบไปเจ๊
ไอ้อะนี่เด้อไอ้ผู้ชายเด้อ บักใครวางบักใคร
ขนาดล้ำเส้นนะฮะเมื่อกี้ยัง
เอ๊ะพอยังจะบาวเนอะ คือบางนางมืออยู่
เจ๊เลย
อ๋อ
<laughs>
ตามตุกรกมันแก้ลาอะไรลิง
เคยทา ลิโกเลย
เร็ว กูก็ไม่ยิงเปลี่ยน
ข้ามเส้นเลย
แต่บ้านมันลิงเลย
โอ้ใครตัว ใครตัวโอ้ยโต
บัดไฟเนี่ยร้อย โอ้ยเงี้ยเงี้ยจ้ะ
โอ้แน่นอน
เงี้ยก็เธอจะลงไพ่
ผมไม่ได้เกี่ยเลย ควายเลยไอ้
นาบ้านเขาเบียร์แม่ไหม
ดูเอาเบียร์กับดู เอาเบียร์กับเขียวกี่ขวดเอาเบียร์ขอ ดูเส้นนั่นเลย เจอมึงเจอไม่เจอไม่
ขับเส้นหน้าตัวเอง
กูไม่เจอเลย โอ้รักกันเลยดิ กาแฟกับ
กันอยู่ต่างต้องเทไปข้างหน้าเทเลยเนี่ย เอาเรียนเนี่ยหย่อนเลยดูหลุมมาดูหลุม
ครับ
ครับ เทตังไปข้างหน้านะ
ที่ ดูมือครับดูมือ เทคนิคนะครับ โอ้โหครับเทไปข้างหน้านะครับ พอเข้ามาจะไปรวมกันเลย
มีกูหมดแล้วนะ
เรียกพี่โก้อะรถกลางว้าว
ใบดมขาดใบดม
อะไรเออปรับสนอง
นี่เขาเลยโก้ง่าย
กูคนมวยเองอย่างเงี้ยจับมา กูเลยจ้ะ
จรองมาติด
ครับตอนนี้ก็ หมอกล้องครับ
เฮ้ยเจอใครปรุงคะแนนเราที่ไหน
ลูกค้านะครับ ขาหมอกล้องครับ
ว้ายยอดไม่จ้า
หมอกล้องหมอกล้อง ตอนนี้
ชื่อเลือดตึกว่าชาย
อันนี้รอบ3แล้วนะครับ เสียเปียกกินไป2รอบแล้ว เซียนเก่านะครับ
ฮะ นี่ไปไหน
เอ้ย
จับเบียร์โจลงมัดเอ้ย
เบียร์ตรงเงยด้วยนี่
ก็จะ
กูละลายหมด
ครับ
กูก็ได้หรือจะกู
ตีน้ำแข็งตีน้ำแข็ง5 บาท น้ำแข็ง5 บาท
สวย
สี่ยอดนะฮะ
โอ้โหมาดม
โอ้
เฮ้ยโอ้เอ้ยว้าว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเส้นกลมเนี่ยอะไรกันเส้นกันอยู่เลยเดี๋ยวอยู่นะอย่างนั้นผมแค่ไปดมเองวะ โอ้โอ้กระโต้ไปหน่อยเลยเนาะ
กติกาเกียร์เกียร์กันนี่ปลา
ขนมไม่เส้นขนมไม่เส้นอยากขนม
นี่เลย
โอ้เนาะกูน่ะมันต้องกู
เตมาโกงถ้ากูกติกากี่อย่างเนาะ
โอ้ยอมเลย
โง่
ไข่นะไข่คำกระโถเอ้ยโถก็ไปเลย
อะไรนี่ปะกูเลยลูกเต๋อลูกได้หรอ โอ้ยไหนมันยั่วไหนกู แตะด้วยว่ะ 2 4 5
อนุคราดคราดวิรุธ
5
ตัวตั้งคราดวิรุธ
รูปเลย
ครับเมื่อกี้ก็มีการผิดพลาดกันนิดนึงครับ
เรียนกับเพชรด้วยคุณจี แต่เป็นคุย
มาดูเสียเปียกครับ เซียนรุ่นไดโนเสาร์ครองโลก
ไปไหน อะไรก็จะได้
ไปครับหมดทีนึง
ยอดโดไอ้เนยนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตัดเตะกับผู้น้อง
โดยเฉพาะแม่บาโปนที่เกิดสมาชิกของนาแปลงใหญ่
ต่างเฮ้ย
มันต่างเอ้ยคนละ3-4 หมื่น
ไร่ละ 2,000
รายชื่อ เกษตรกรที่ยื่น
เส้นถอย
จะมีเงิน จริงๆครับ
เฮ้ยขึ้น
จอย
นี่เกียร์ตังย่อยตัวมุกเลย
ทางบริษัทบานบัวรายชื่อของสมาชิกของนาแปลงใหญ่
เฮ้ยนี่มาดูมาเนี่ยนี่กันเต้นอ่ะ
วิ่งเลย
เฮ้ยเฮ้ยกันเต้น
ของบอลครับ
โอ้ระบาดเลยกายเอ้ย
โก้โก้
เป็นไงเป็นเต้เลย มันโยนมัดแต่นี่
เปลี่ยนมือนะครับ เสียมาจากระยองครับ
ไปทำไรได้ เยอะโจรเอาเลยเราเนี่ยรุกทีเดียวเลย
โอ้โห
จะได้หรอพี่วะ
เกือบแล้วครับ เกือบเข้าแล้วฮะ
โยน
เย้เรียนเวย์เรียนเวย์
เรียนเวย์
เรียนเวย์
บอกไปด่าตรังเรียนอะไร โอ้ยตัวนั้น
นายจัดพวร
ต้องมาหนาเป็นเบียด
นายเสกชีวิต
ไม่รู้เด้อทางไปเบกินเด้อ
นายจันเสน นายโพลจิตใจดี
ว้าว้าโอ้โห ว้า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 มาไหมว้า
บริเจตมือ
แม่ไปกู ตับแม่เลย ไปกู ว้า เขาไหนกินทุกท่านไหน อ๋อไม่ได้ไป
อันน่าไปเอาเบียร์กับแม่มา เดี๋ยวแม่บอกให้อันน่าไปเอา
เน้นมาแล้วดูนี่เน้นนู่นไปไหนแต่บ้านเดี๋ยวเฮ้ยจำตังมาเน้น
แน่นอนเรียนไปโรงใหม่
นู่นเน้นแต่ติดบอกเน้นมาแล้วเน้นมาแล้ว เองไปเอาเลยเนาะเองเป็นลามอะไรต้องใช้ผู้ใหญ่ได้ไง
เอ้ย
โอ้ยได้เลย
เย้
ลึกตึกอะไรเงี้ยเลยว้าว
ว้า
มาเฮีย
อะไรลงไป ลงปี
ต้มดิ้งอะไร
ลงไปลงปีจริง
เต้นเบียดมากอง
เปียกข้างหรอ
ยอมไหม ยอมเลย เฮ้ยรถเด้อ โอ้ ไอ้เนี่ยตึกอะไรบ้าเขาไอ้เนี่ยตึกเหนื่อย
1 2 3
โอ้ยยอมแพ้กันเลย
นางแก้มโชคดี
โอ้ยมาตั้งกันว่าจะวิ่ง เนี่ยนี่นับเลย
บ้านตรงนี้ มิชิมาระ
นายโทนจิตใจดีนางฉลอมลาย
ได้เหลือ2,000 ก็น็อต วันนี้ใน 15,000
เตรียมมาได้ละเธออยู่
ไม่ใช่อันนี้คือเธอนี่นะเกษตรอันนี้
เกษตรกรนะเกษตรอะไร
เกษตรอินทรีย์
อันนี้เกษตรอินทรีย์ นี่แม่นาผม
พี่น้องเอาบัญชีเธอเมื่อกี้มาจานน้ำดม
มันเคยลืม
โยบัญชี
หมดเก่า
ฟังลูกโน่นนี่
อันนี้ผมทำไม
นี่ปงกลางลอยนวลเจ้บ้านนี่บ้านประเทศเจ้นี่บ้านประมูลเนี่ย นี่ได้แล้วคนละ15,000 15,000ที่คุยเลย
ทาง ของนาแปลงใหญ่ก็
15,000 20,000นะปีเปื้อนอะไรปีเปื้อนอ่ะ
ตะกดอยู่เลย
นี่ก็อะไรปีเปื้อน
เกิน
เกินมันเลย ระบาดข้างไหน ว้า
โอ้ระบาเลยเละตื้อลงหมด
ไม่เอาบ้านห้องเด็ก
ตีพวกนี้ที่ฟาดตื้นนู้น
ขโมย
เกษตรอินทรีย์ สมัยนึกเธอนะเกษตรอินทรีย์
ตีปรำเนี่ย
ไม่กี่คน
ตังตกหล่นในโมปินา
หน่วยนี่เคยมีปรำเนี่ย
พื้นที่เพียงพอ
หมื่นจึงดุม
เนี่ยหมื่นจริงเลย
15,000คนละหมื่น
โอ้ย
อ้าว
เฮ้ยเกินเดี๋ยวมือเจอมือเจอลูดโม
โอ้ตอนนี้ได้หนู
ต่อโอ้ยโว้ย
มือกันก็ได้มันของผัดใด
ต่อเอ็ม
ปีดม
โอ้อ่ะพี่กุ้งไอ้ปเนี่ยเก่งเอ้ยไม่ใช่ลูกเอ็งต่ออย่างมันจะมึงเรื่องแร่มันต่อตู่
อยู่นะอยู่นะอยู่นะเอาหน่อยครับ
อยู่เต้อยู่เต้
บอกมันเยอะเท่งจ่าพลิกแต่
นี่
มาตะบูเลย
เราด้วยหน่อยกอง
อยู่ถ้วยโต
บอกมาได้กบบานอ้างแก
กบบันมัด
ฮัลโหลโก้งอะไรทำโก้งคะแนนติด
มีนี่
เกินไอ้เอ็งใจนั่น
อันนี้นะ
เจ๊
อยู่นะ
นี่
อ๋อ บัตรเรียตึกกับคอยวิ่งไงอ๋อบัตรเราตึกกับคอยวิ่ง
คุยวิ่งหมด
กบเลยหน่อย
โอ้ตรานี้
โอ้คือ
โกงแม่งสองใบละโกง
อ่ะไปเจ็บมามันเจ็บ
ยี่เอ็งจะเป็นที่ไม่มาทำมัน
จุบโอ้ยลองโอ้ยลองลงคุยอันนู้คามลงอันนี้เก็บหลักตอนหลัก
ว้า
เจ็บเบยเฮ้ย
อาบิม แกเลยว่ะแอมดู
ว่าเอาดู
ว้าแล้วเฮีย
เกี่ยวไอ้เอาดู
เฮียอะไรว่าใส่ไปดูของแน่ไหม
เฮ้ย
มีไว้มีไว้ ไหว
นี่วันนี้เราลิงโกงอ่ะดูตาเรียกกันเรียกอันเนี้ย
หน่อยโก้มาเลย ว้าไอ้เราเฮียไหมวะไปทางดูไหมตั้งหลักเลย
ระเบิดพวงก่อ
นี่ไว้ครบหน่อย
ไว้เลิกไว้บ้านเอา
อ้าว
นี่แม่
กูไว้นะครั้งเลย
บอกว่าครั้งนี้จะเลิกเลยเนาะ
ตาได้เกิด
เองบอกอะไร วะนี่เครื่องอะไร ยังเองบอกเอง
ตอนนี้ก็ตุกมีมวยฮะ
ราชการที่เก้าแล้วเนี่ย
แต่ตุกมีมวยบ่
ว่าปลาบึงโกงแรงดินนี่จะไรเลยพี่ดมมืออยู่ตี
ท้ายโอ้ย
ไอ้เหนื่อย
ดูหน้าไว้ครับ
กูจะฆ่ามึง
ดูหน้าครับ
ตาย
บอ ตุงมาครบตึงตุงเลย กี่บาท
โอ้ตามคน ตีโคตรโอ้พนมบ่
บูน
ได้ทายักษ์ตุกปีเลย ใส่ยักษ์ ปีรวยเซ่เด้อ
ผมบ้านเล่เนาะ
โอ้พี่ด้วยแซ่วะพี่ด้วยเฮ้ย
เคยปีรวยเซ่ไหมลอง โอ้เอ็มจริงเหรอเอ็มจริงเหรอ
เอ็มร่างมันออกสั่งพักประมาณพักที
ไอ้หนังจำคำนี้ทุก
เบี้ยมาครับ
โอ้เจินมันเจินตะลุงเลย
แล้วเราเกินยังไหว
นี่โกงแก่โกงแก่โกงแก่
นี่มาพี่ตุ้ยโกง
โกงแก่
เรียกเจี้ไปกลองทุกใบ
เต็งให้ทำไมเรา
คนหน้ามือไอ้กล้องโจ
เคยชอบไหม
อยู่สิเนาะแน่
บาเชิง
โกงเลย
รูดดูได้ครับ
ไอ้น่าโกง
โกงวันนี้
ตัวดำอีก
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
ไว้แบกไว้แบกเอา
เอ้ยกุ๊บยุยกุ๊บไปหน่อแบกนะเมียน
ไว้แบกเลยแบกเลย
เอาไว้เราเนี่ยกบเจ๊
แบกเลยแบกเลย
ว่า
ไอ้กบก็บอกแม่นนะบาตุลุงอ่ะบาเซนอะไรมันละมัน
จุดยา
เลยได้อยู่ตื้อกี้
แต่จุดยา
ไอ้พันใดจะได้พันจะ
เดี๋ยวไปเรียนดาวร้อยจ้ะ
5 บาท
เด้อย่าโกงอย่าโกงอย่าโกง
ไว้ละบ้าตัว
เอาเตะ5 บาท
แบกมัดตัว
อยู่จุดยาก็ได้เลยคือถ้าไว้กบสนมไว้กบก็ได้
เด้เลยแต่
เอาไว้กบเลยไว้กบนี่ตรงนี้
เด้ไว้เบกไว้เบก
ไว้กบเลยกบเลยไปใส่แบกอะไรเอ้ย
ตกลงเนี่ยซะนะ
เอาไว้กบเลยบ้านนี้ไม่เก่งเลยป้าใส่ตเราเก่งเลยเอาไว้กบเลย
เอาไว้เบกอ่ะ
ใจเองมาใจเองอ่ะบ่หมด
ใจ
อย่า
ไม่ร้อย
บาทเอาไว้กบ
ไว้กบปีอ่ะปีดิ
บาท
ไว้กบไอ้เมียนสิ้นลุนแต่
กบเงย
จะโกงนี่จ้าเลยเจ๊
มันเดาเลย
จะโกงคนแก่
กองหมดเลยชุดนี้
ไป
ตัวกลางที่หลังยอดกี่ประกาศมัน
อย่าให้เส
เอาทุ่มทุ่มไป เนาะเดี๋ยวไปโจร
บอดพอเต็มคนนี้มันเด้
เอ๊ะบักโกง
เละตื้อเลย
เฮ้ยได้เราตีจุดทุ่มหมด
คุยสมาธิ อาทิตย์
โอ้
เดี๋ยวนะ
กบเด้อบอกกบบันมัด
อันมัน
ใจใจใจ
เงินกระจายฮะ
ติ๊บ บอมกุ๊บเอาไว้
ไปหมดเลย
เอาไว้ตรงกับบ้าน
เดินไหน
ไปโน่น
กบเปลี่ยมเลยหน่อย
ไปไหนเนาะ
นี่ผมมี
ทำโลตระเบือ
มีกระรวดเนาะ
นี่จะมาดู
เตะตวงมาพัดนำรองเดี๋ยวตวง
เตลินกัน
ผมขาดนายผมขาดโยติ๊กติ้วบกตัวนายเต้า
เออน่ะอิมพัด
เอ็งบกรวยเอ็งจะพัดกรู
โอ้ย
โอ้โห
โอ้ยโอ้ยเจนเกินมาลังตะเดือดไหม
ลุกลุกไอ้น้ำ
กลัวเลยโกงไว้
ตู้บ้านวิ่งไปดมว่าทำเงือบ
สุดยอด เข้า5 บาทนะครับ
วิ่งไปดมทำเงือบทำกี่ไปทำเงือบ เฮ้ยมึงเจอกบอ่ะ
ไอ้ว่าตัวที่ลีเลย
บ้านวิ่งไปดม
บอกเต้นน้องได้อยู่หรอ เหม็นเลย เนื้อโกง
เราเดี๋ยวเป็นไหม
โอ้
เราครู
มาเรียกติ๊กกบอันเด้อ
อันยอม
กบเด้อ
กองเดียวครูเด้อ
พอ
อยู่มาบกพัด
จบไปนะครับ
บุกรองเฮ้ย
3 เกมรวดครับ ตกลงก็คือ
มาร้อยกบเลย
เสียเปียกได้
เอ๊ะพอแล้วเลย
กับเสียยอดครับ
ยอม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 
วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่าน
เจอตัวด้าปอนกับน้องหอมเว้ย
มาดูก็
โอ้ยเด็กตุน
สีสันเฮฮาปาร์ตี้ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับ
กดไลค์กดแชร์ด้วย
ขอบคุณครับ
โอ้ทุ่มด้วยนะ
เท กดติเก